สวัสดีค่ะเพื่อนๆสบายดีกันไหมคะวันนี้นะคะครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยเพื่อการบริหารชีวิตนะคะเรานะคะจะมาค้นหาอาชีพนะคะที่เหมาะกับเรานะคะโดยการที่เราจะค้นหาจากดวงชะตาว่าตัวเราเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรนะคะมีพรสวรรค์เนี่ยตามพื้นดวงนะคะเกี่ยวกับด้านใดมานะคะเริ่มต้นที่ลัคนาธนูเลยค่ะก็ถ้าใครนะคะทราบแค่ราศีจะตรง 20% แต่ถ้าใครทราบลัคนาตัวเองนะคะจะตรงถึง 80% ค่ะเริ่มเลยนะคะคนที่เกิดลัคนาธนูนะคะมีดาวพฤหัสบดีนะคะคือเลข5นะคะเป็นดาวประจำตัวส่งผลให้ คนที่เกิดลัคนาธนูเนี่ยเป็นคนที่รักการเรียนรู้นะคะเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนรักการทำบุญสุนทานเป็นคนที่จิตใจดีมองโลกในแง่บวกค่ะแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรในชีวิตมักจะตั้งเป้าหมายเอาเป็นว่าราศีแห่งการเรียนรู้หรือราศีแห่งนักปราชญ์นะคะ เป็นราศีธนู เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าการเรียนรู้จิตวิญญาณหรือรากลึกของเราคนเกิดธนูเนี่ยมีอารมณ์และจิตวิญญาณเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะเรามาดูดาวการงานดาวการงานคือภพกัมมะ เวลาเรานับนะเราจะนับตนุปดุมภาสหัชชาพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภกัมมะเห็นไหมดาวกัมมะคือเลข4เกี่ยวกับดาวพระพุธแล้วดาวพระพุธเนี่ยเลข4เนี่ยหมายความว่างานนั้นต้องเกี่ยวกับอะไรคะครูงานนั้นนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานการพบผู้คนการเกี่ยวกับการสอนการพูดการชี้แนะการเป็นที่ปรึกษาหรือว่างานเอกสารนะคะงานที่เกี่ยวกับดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธคือเกี่ยวกับเอกสารการขนส่งติดต่อสื่อสารได้หมดนะคะในข้อมูลวันนี้ที่ครูมาแบ่งปันนะคะจะเป็นไอเดียที่บางคนกำลังมองว่าเอ๊ะเราเนี่ยเกิดลัคนาธนูราศีธนูน่ะเราจะทำงานด้านใดได้บ้างนะอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแต่ในองค์ความรู้เนี่ยนะคะคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะคะประมาณ 30% เพราะว่าครูไม่ได้เจาะดวงเป็นรายบุคคลให้ลึกแต่ข้อมูลเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปเป็นไกด์หรือไอเดียได้แต่ถ้าใครที่อยากจะเจาะดวงหรือรู้จักไส้ชะตาตัวเองลึกว่าการพูดหรือการสอนนั้นเนี่ยเราต้องเกี่ยวกับอะไรอันนั้นคุณก็ค่อยติดต่อไปที่เพจนะคะเพื่อที่จะตรวจดวงส่วนตัวแต่สำหรับข้อมูลที่ครูนำมาแบ่งวันนี้นะคะคุณก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีไอเดียมีความสุขในการสร้างอาชีพนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย